สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ อ้นก็มาแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ หน่อไม้อันเอื้อนกเพิ่นต้มแหละ มื้อนี้น่ะเพิ่นให้เอามามากินแบบตู้เย็นเรามันบ่มีหม้องใส่ ตอนช่วงเพิ่นเฮ็ดบุญหาแม่เนาะพี่น้องแกงใส่กระดูกหมูเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ ให้พดอีกจักหน่อยพี่น้อง ใส่ น้ำอันน่ะน้ำอันน่ะแป้งนัวกับอันน่ะพี่น้องน้ำปลาแดกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ซีมเบิ่งก่อน อืม แซ่บพอดีพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูใส่เห็ดเผาะ ระเบิดแตกพี่น้องกินนี่ ให้ออโต้พี่น้องออโต้ดื้อแห้งเมื่อกี้นี่ ดื้อซอให้มีแต่ให้กับให้แอบกับแหแอบแม่ปัดเมียนห้องเมียนเฮือนเมียนจาน เมื่อยแน่พี่น้องเอ้ย หิวข้าวกับปานนั่นบัดนี้ ลูกก็มาแอบมาสอบบัดนี้น้ำในก็อาบให้แล้วนมก็ให้กินแล้วป้อนข้าวก็บ่อยากบ่กินบัดนี้ จักอยากเฮ็ดกินแหน่ แล้วเวียกเฮือนเวียกซานกะ ลูกก็มาส่อระเบิดแตกกินนี่ ถึกแม่ฮ้ายให้แล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย น้องบอลก็ให้กินข้าวแล้วก็สิให้อาบน้ำเมี้ยนเฮือนซอยแม่พี่น้องเมี้ยนห้องฮักก็แล้ว โอเคมากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
ยับเข้ามาใกล้ๆก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องมา กินข้าวลูก
ไม่กล้าบอกกินนะ
กินข้าวบ่กินบ่อันนี้ต้มพะโล้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้าเราเป็นหยังคือบ่กิน
ไม่ยัง
มื้อเช้าเราเป็นหยังเราคือบ่กิน
หมู
ใส่หมูใส่อันนี้พี่น้องมามา
ตาโบรา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออีกเทื่อหนึ่งเด้อ
อืม
เออแม่ลืมมาบอกให้เจ้า ก็ไปอยากเครื่องใหม่ฮะ
แม่ ผู้ชายแก่ก็
ออโต้ <coughs> ทั้งนอนทั้ง ซื้อสะอื้นพี่น้องเอ้ยซื้อสะอื้นรับไปเลย ลูกเฮ็ดให้ฮ้ายก็ฮ้ายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าเด็ก บ่ว่าผู้ใหญ่บ่ว่าเด็กน้อย บอลคือกัน เฮ็ดให้ฮ้ายก็ฮ้าย ออโต้คือกัน เอาเอาลูก ถามว่าฮักบ่ลูกฮักแพง ยามแพงก็แพงยามฮ้ายก็ฮ้ายเลยพี่น้องเนาะมีไผเลยเป็นโจรพี่น้อง คำว่าแพงมันก็ต้องมีฮ้ายมีตีบ้างลูกเต้า บ่เต้แล้วบ่เต้ฮ้ายบ่ เราบ่ให้ฮ้าย บ่ให้ฮ้ายบ่ให้ตี แต่คิดจะว่ายามเราอยากฮ้ายเราก็ยังฮ้ายได้ฮ้ายออโต้ ตีตีคือกัน ตีแข้งมัน ตีมือมัน เจ้าก็คือกันลูกเด้อ แม่ฮ้ายเพราะเจ้าเฮ็ดให้ฮ้ายแม่จึงฮ้ายบ่แม่นแม่บ่แพงบ่เห็นบ่คือน้องนะ แม่ก็ฮ้ายคือกัน บ่แม่นว่าฮ้ายแต่เจ้าน้องก็เฮ็ดผิดแม่ก็ฮ้ายคือกัน โง่มาหาอ้ายให้อ้ายเอาพี่น้องอะ ชี้ใส่อ้าย
ก็ยังบ่ก็ยังบ่มีเฮากะ ตอนตอนเฮาบ่เฮาบ่อยู่เตาง่ายมันก็หาต้นมันดื้อเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่มีมีกระเจ้ากับกระโตสองคนน่ะ
แล่นนี้
อืม
แล่นนี้ไปหาลี่ ไป ไหนได้ใส่ปาเต้สองตัว มืดฟ้ามืดฝนมา ประมอง ไม่เสียตาคือปักโบ๊ะ
บุ้ง
ประมอนกินข้าว เฮ็ดหยัง เออ เสื้อเสื้อ ไก่
เออ
อ้าวบ่ยาน แซ่บเนาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะอ่อน อันนี้แซ่บละ ตักออกรถลูกจะบอกกินนางบ่ มา มามือ อืมแล้วจบ น้องบอลผมบอกกินหนังหมูพี่น้อง แม่จีดบ่กิน ไอ้หมกก็บ่กิน
มันก็ชับเลย
เพิ่นกินน่ะนี่กินต้มเค็มแล้วเพิ่นเลยบ่อยาก โอเคพี่น้องคลิปนี้เนาะ
เออมุกเออมุกก็เรากินของเก่งน้อยหนึ่ง
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ